สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ขอบคุณรูปสวยๆนะคะ รูปนกแก้วรูปไก่สวยๆจากพี่หมูนะคะ ขอบคุณเครดิตภาพสวยๆค่ะ วันนี้เจี๊ยบจะมีเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ เจี๊ยบไปแอบเผือกเรื่องชาวบ้านเข้ามาค่ะ แล้วเรื่องมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องนี้เผือกมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อทิพย์ หนูอยู่กับย่า ย่าของหนูขายขนมไทยที่ตลาด ก็จะขายส่ง ขายปลีก ส่วนมากแม่ค้าก็จะมารับไปขายที่ร้านอีกทีค่ะ และหนูก็ต้องช่วยย่าทำขนมหวาน หนูจะตื่นตั้งแต่ตี 3ทำขนม ตีแป้ง ต้มมะพร้าว หนูก็จะเป็นลูกมือของย่าค่ะ หนูได้ใช้วิชาความรู้เรื่องขนมหวานมาเต็มๆ ย่าก็ส่งหนูเรียน ตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วค่ะ ถ้าหนูจบเมื่อไหร่ หนูก็จะหางานทำดีๆ และจะให้ย่าหยุดทำขนม และตอนนี้เพราะว่าย่าก็แก่มากแล้ว นั่นก็เป็นความฝันของหนูค่ะ หมู่บ้านที่หนูอยู่ก็เป็นหมู่บ้านท้ายตลาด ก็จะมีแม่ค้าพ่อค้ามาเช่าบ้านกันอยู่ค่ะ แต่บ้านของย่าโชคดีหน่อยค่ะ ที่ไม่ได้เช่า เป็นบ้านของย่าเอง ถึงจะเป็นบ้านหลังเล็กๆก็ตาม แต่ก็ยังมีพื้นที่พอได้ปลูกผัก พอได้หากิน และข้างๆของบ้านย่านั้น ก็มีบ้านลุงทองค่ะ ลุงทองบ้านของแกมีพื้นที่เยอะมากค่ะ เพราะหลังบ้านของลุงทองเป็นสวนมะพร้าว และสวนมะพร้าวของลุงทองก็ขายดีมากเลยนะคะ ลุงทองขายมะพร้าวอ่อนและมะพร้าวแก่ที่เอาน้ำไปขาย และก็ทำกะทิค่ะ และย่าก็เป็นลูกค้าประจำของสวนมะพร้าวลุงทองนั่นเองค่ะ ลุงทองเป็นผู้ชายที่ตัวผอมๆ สูงๆ เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ แต่เขาไม่มีแฟนค่ะ ลุงทองเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจา แต่ลุงทองก็มีพนักงานในสวนอยู่บ้างนะคะ 3-4 คน ส่วนมากก็จะเป็นคู่สามีภรรยากัน และอีกคนเป็นพนักงานผู้หญิงที่ไม่มีแฟน ส่วนมากพนักงานลุงทองก็จะมากันเช้าแล้วก็เย็นกลับค่ะ และรั้วบ้านของลุงทองกับบ้านย่าที่ด้านหลังนั้น เราก็สามารถมองเห็นกันได้ค่ะ และเข้าไปหากันได้เช่นกัน ปกติลุงทองจะเอาน้ำกะทิมาส่งให้ย่า ประมาณ 2-3 ทุ่มได้ ก็จะเอามาให้ที่หลังบ้านค่ะ และบ้านลุงทอง เขาก็จะใส่เข้าไปในตู้เย็นที่บ้านย่าพร้อมเสร็จสรรพ และวันนั้นเองประมาณ 3 ทุ่มใช่ไหมคะ ทุกคน หนูเดินลงมาเตรียมของให้ย่าค่ะ หนูเห็นแป้งและน้ำตาล และไม่เห็นกะทิ ก็เลยเดินไปดูที่ตู้หลังบ้าน ก็ยังเห็นบ้านลุงทองใช่ไหมคะ เปิดไฟอยู่ ทำไมวันนี้บ้านลุงทองเอากะทิมาส่งให้ย่าช้าจัง หนูก็เลยจะเดินเข้าไปดูที่บ้านของแกสักหน่อย พอหนูเดินข้ามคลองไปใช่ไหมคะ ก็ถึงบ้านลุงทองแล้ว ในครัวของลุงทองเสียงอะไรดัง หนูก็เดินเข้าไปค่ะ หนูก็เดินใกล้เข้าไปมาก มากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เสียงผู้หญิงคนนั้นก็ดังแผ่วๆขึ้นมา อยู่ในลำคอของเธอ ยิ่งทำให้หนูเผือกเข้าไปใหญ่ค่ะ หนูยิ่งอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นกว่าเดิม พอหนูขยับไปถึง หนูก็เลยส่งสายตาเข้าไปในตรงข้างหน้าต่างค่ะ หนูตกใจมาก พอหนูเห็นพนักงานผู้หญิงคนนั้น ที่เธอคลานอยู่ในครัว ด้วยท่าทางเหมือนจะชอบใจอะไรบางอย่าง ส่วนลุงทอง ผู้ชายที่เงียบ ทำแต่งาน สุขุม ตัวผอมๆสูงๆ พอหนูได้เจอเข้าไป เขากำลังจะปลดปล่อยอะไรบางอย่าง หนูแทบไม่เชื่อสายตาของหนูเลยค่ะ ผู้ชายรุ่นลุงคนนี้จะดีมากขนาดนี้ ทำให้พนักงานผู้หญิงคนนั้นลงไปคลานที่พื้นแบบชอบใจ แถมเธอร้องออกมาอย่างไม่อาย หนูแทบไปไม่เป็นเลยค่ะ แต่ก็แปลก ทำไมหนูไม่รีบเดินกลับบ้านก็ไม่รู้ สงสัยหนูอยากเผือกต่อค่ะ หนูดันตัวเข้าไปติดหน้าต่างใกล้ๆมากเลยนะคะ หนูก็ส่องสายตาดำๆของหนูเข้าไปมากขึ้น มากขึ้น เหงื่อของหนูก็ไหลเต็มมือไปหมดเลยค่ะ และความเร่าร้อนที่ทั้งสองได้มอบให้กันนั้น หนูยืนแบบ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย หนูเริ่มรู้สึกหน้าแดง และตอนนั้นใช่ไหมคะ หูหนูก็แดงด้วยค่ะ เพราะภาพข้างในค่ะ สุดท้ายหนูเห็นลุงทอง เขาเน้นๆอะไรสักอย่างค่ะ ตรงพื้นนั่นกับพนักงานคนนั้น ประมาณ 5 นาทีต่อมาค่ะ เขาทั้งสองคนก็นอนหมดสภาพกันไปพร้อมๆกัน หนูเห็นว่าเกมรักได้จบลงแล้ว หนูก็เลยรีบเดินกลับบ้านทันทีค่ะ กลัวเขาเห็นค่ะ กลัวลุงทองจะเห็นเข้า หนูเลยรีบเดินเข้าไป ในห้องน้ำและก็แกล้งมองกระจก มองเห็นหน้าตัวเองที่ตอนนี้ใบหน้าหนูแดงเผือกไปหมด และตรงนั้นของหนู หนูก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างค่ะ มันได้ซึมซับออกมา อุ๊ย ทำไมลุงทองกับพนักงานพี่คนนี้ ถึงทำให้หนูได้รู้สึกได้แบบนี้นะ หรือว่าตอนนี้หนูจะโตแล้วคะ ร่างกายหนูก็เลยรับรู้ความรู้สึกอะไรบางอย่าง หนูก็ก้มลงสำรวจตัวเอง หนูมีทุกอย่างแล้วค่ะ แบบพี่คนนั้นเขามีเลยนะคะ แถมหนูยังสวยกว่าอีกค่ะ และก็ยังบลึกกึกกว่าด้วยนะคะ หนูอยู่ในห้องน้ำได้สักพักค่ะ หนูก็ได้ยินเสียงลุงทองเปิดประตูเข้ามา สงสัยกำลังจะเอาน้ำกะทิมาส่งย่า หนูก็เปิดประตูออกไป ลุงทองก็หันหน้ามาเจอหนูพอดี ลุงทองตอนนั้น ยังใส่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อยเลยค่ะ แกแค่ใส่กางเกงขากล้วย หนูเห็นลุงทองใกล้ๆ หนูก็บอกว่า อุ๊ยลุงขอโทษค่ะ พอดีหนูมาตามกะทิค่ะ หนูก็บอกไม่ ลุงก็บอก เออ เอากะทิไปส่งแล้ว หนูก็บอกว่า อ๋อ งั้นหนูไปก่อนนะคะ หนูก็เลยรีบออกไปทันที ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรค่ะ เขาก็อมยิ้มลึกๆออกมาให้หนู แล้วเขาก็มองหน้าหนูอย่างชอบใจ ก่อนที่เขาจะเดินกลับบ้านไปเช่นกัน ลุงทองเขาต้องรู้แน่ๆค่ะ ว่าหนูไปเผือกเรื่องของเขามา คืนนั้นทั้งคืนใช่ไหมคะ หนูนอนไม่หลับเลยค่ะ เห็นแต่ภาพที่ลุงทองกับพี่ผู้หญิงคนนั้น เขาคานเช็ดพื้นกันที่ห้องค่ะ และลุงทองก็เหมือนเป็นหมาแก่ที่พยศมากๆ ที่มีพลังกำลังมากมาย ฮึกเหิมค่ะ และลุงทองก็เหมือนว่าเขาสามารถบังคับและควบคุมพี่คนนั้นได้อย่างดีเลยนะคะ และหนูก็แปลก นอนคิดไปไกลว่าถ้าลุงทองได้ควบคุมและบังคับหนูบ้าง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก่อนให้หนูจะกั้นใจและหนูก็นอนหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น หนูก็ไปช่วยย่าทำขนมค่ะ ทำขนมหวานเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ และก็ไปส่งย่าที่ตลาด ก่อนให้หนูจะจัดการเตรียมตัวไปมหาลัยค่ะ ส่วนย่าก็อยู่ที่ร้าน หนูก็เดินเข้าบ้านอย่างหมดแรง เพราะเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ คิดถึงแต่เรื่องเผือกของลุงทองกับพี่คนนั้น เรื่องบ้าๆแบบนี้มันเข้าสมองหนูนั่นแหละค่ะ หนูก็รีบเดินไปหาอะไรกินก่อนเลยค่ะ เพราะง่วงมากและอยากได้ของหวานบ้างค่ะ หนูก็ลืมตัวไปค่ะ ว่าชุดที่หนูใส่ที่จะไปอาบน้ำนั้นมันเป็นแค่ชุดผ้าถุงกระโจมอกเท่านั้น ลุงทองเดินเข้ามาพอดี เมื่อคืนหนูลืมอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ลุงทองถามขึ้น หนูไม่ลืมอะไรค่ะ ลุงทองก็มองหน้าหนูใช่ไหมคะตอนนั้น หนูก็มองหน้าลุงทองเช่นกัน แต่หนูไม่กล้ามองหน้าลุงทองเต็มตาเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วค่ะ หนูว่าลุงทองต้องรู้แน่ๆว่าหนูเผือกเข้าไปค่ะ เมื่อคืนนี้ และหนูก็ได้เห็นฉากสำคัญด้วย ของเขาและก็พนักงานผู้หญิงคนนั้น ลุงทองก็ถามไปว่า อ้าว แล้วจะไปมหาลัยกี่โมง หนูก็ตอบตะตุกตักตักไปนะคะว่ายังค่ะ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนค่ะ และเขาก็ถามว่าเมื่อคืนนี้ไปบ้านลุงหรือเปล่า หนูตอบไปว่าไม่ได้ไป ไม่ได้ไปค่ะ หนูก็ยืนก้มหน้า ลุงทองก็เข้ามาใกล้ๆกับหนู แล้วก็บอกว่าถ้าตอบไม่จริง ลุงจะทำโทษนะ ข้อหาที่เราไปบ้านลุงเราไม่ยอมบอก ลุงทองก็เข้ามาใกล้กับหนู ใกล้กับหนูมาก หนูก็ยืนตัวสั่นเหมือนลูกนกเลยค่ะ เพราะมันเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ ที่มีผู้ชายเดินใกล้มาขนาดนี้ หนูก็ปล่อยให้ลุงทองได้เข้ามาใกล้ๆค่ะ ไม่นานมันก็มากกว่านั้นค่ะ ลุงทองได้จับมือหนูเข้าไปในห้องครัวที่บ้านย่า ที่ตอนนี้มีแค่หนูกับลุงทอง หนูก็ดันแปลกค่ะ ปล่อยให้ลุงทองได้จับมือ ลุงทองคะ ลุงอย่าค่ะ ไม่นานมันก็หายเข้าไปค่ะ ลุงทองบอกว่าเดี๋ยวก็ดีเอง ไม่นาน มันก็เป็นอย่างที่ลุงทองบอกจริงๆด้วยค่ะ พอร่างกายของหนูได้รับรู้รสชาติอาหารเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกับเคมีกับผงชูรสค่ะ ที่ผสมเข้าไปแล้วอร่อยมากเลยค่ะ และการรอคอยแบบนี้ก็นอนคิดมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ ลุงทองบอกว่าหนูดีจังเลย เขาพูดอยู่ในลำคอ ลุงทองใส่หนูอย่างไม่ปราณีเลยค่ะ ลุงทองท่าทางจะไม่เคยเจอขนมตาลรสชาติอร่อยๆค่ะ เราก็อยู่ในห้องกันหลายชั่วโมงเลยนะคะ และเราก็ได้ชวนกันไปต่อกันอีกค่ะ หนูสารภาพเลยนะคะ หนูหลงชอบในความสามารถของลุงทองมากเลยค่ะ หนูเคยดูหนังแบบจิกเกอร์มาหลายรอบค่ะ มันก็ทำให้หนูรู้สึกว่ามันดีมากๆ แต่มาพอเจอเข้ากับตัวเองแล้ว มันก็หยุดห้ามใจไม่อยู่ค่ะ หลังจากนั้นหนูกับลุงทองใช่ไหมคะ ก็แอบไปมาหาสู่กันเป็นประจำเลยค่ะ เรื่องนี้ก็จบลงนะคะ กับลุงทองข้างบ้านค่ะ